เห็นว่ามีเกมเปิดใหม่ เป็นเกมแนวแวมไพร์เราก็นึกว่าแบบเป็นเกมบู๊ล้างผลาญแต่ก็นะ มา Battle Royale อีกแล้ว ว่าแต่ ลงไหนดีครับเพื่อนๆ บอกเลยว่ามาครั้งแรกนี่เราก็ต้องเล่นกับเพื่อนก่อนนะ ไปแบบปาร์ตี้เลยแล้วกัน ไปคนเดียวนี่ไม่น่าไหว ไอจุดแดงๆบนแผนที่นี่อย่าบอกนะว่าเป็นผู้เล่นนะเนี่ย โคตรเยอะ อันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้มีตัวละครเหรอ ตัวละครให้เลือก น่าสนใจ โอ้อันนี้ใส่แว่นแต่หน้าตาแบบ ไม่ค่อยดีเลยนะ หัวโล้นมาเชียว เฮ้ย ไอหนุ่มนี่หล่อดีเว้ย จัดไอ้นี่ก็แล้วกัน เอ้ย แล้วทำไมกลายเป็นหัวโล้นตัวนี้ไปวะ มาแล้วเวลาแห่งการล่า มาเด้ว่าแต่ มาถึงเรา พอเพื่อนอยู่ข้างหน้า ดูดเลือดก่อนเลยแล้วกัน เป็นแวมไพร์มันต้องกินเลือด โอ้โหทำเสียงไม่เหมือนกินเลือดเลยว่ากู เฮ้ยตามเพื่อนก่อนครับตอนนี้ เพื่อนน่าจะบุกลุกเข้าไป ฟาร์มกันใหญ่ ขอเข้าไปด้วยดิเพื่อน เหลืออะไรไว้บ้าง โอ้ปืนพกอันหนึ่งก็ยังดีวะ นี่อ่ะอีกอันหนึ่ง เอ้ย AK สีน้ำเงิน ปืนคู่ โอ้โห จัดเลย อย่างเฟี้ยว ตามเพื่อนครับ โอ้เพื่อนๆ เอ็งไปไวกันมากเลยตามไม่ทันแล้วสงสารคนเล่นใหม่หน่อยไอ้หนุ่ม เดี๋ยวนะ เฮ้ย หัวอะไรแดงๆ เก็บมา เหมือนจะเป็นหลอดเลือดนะฮะ สลิงเลือด ปีนขึ้นไปข้างบน ชึบ เอ้ย มันยิงอะไรวะเพื่อน ยิงอะไรครับผม มีคนอยู่แถวนี้ อย่างนั้นหรือ ตามครับ ขึ้นข้างบนไปก่อน ข้างล่างนี่อะไรอะปืนเหรอ อยากรู้ปืนอะไรอะขอลงไปดูแป๊บ ทอมมี่กัน โอ้แต่สีเขียวว่ะ แต่ก็ได้อยู่มั้ง ดีกว่าถือปืนพก ไป บอกเลยว่าเราจะต้องเป็นที่หนึ่ง กินไก่แน่นอนรอบนี้ สไลด์ นี่มันของเพียบเลยนี่ว่า อะไรวะน่ะ ไม้เบสบอล ไม่เอา โอ้โห เพื่อนเราไปไหนแล้ววะ ไปฝั่งนู้นแล้ว มันโดดไกลจัด โอ้โห ดู แย่เดอร์ skill อย่างเท่ มี skill แบบนี้ด้วยนะฮะ ว่าแต่ โอ้โห เพื่อนเรานี่แม่ง เดินยังก็ไม่ได้มาด้วยกัน เดินไปไหนของมันเนี่ย เดินไวเหลือเกิน รอกันด้วยสิพ่อหนุ่ม แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห จะเข้ามาร้านขายยา ปรากฏว่าเพื่อนเอาไปหมดแล้ว อะไรกันวะชีวิตผู้เล่นใหม่ ไม่ต้องมาเจออะไรอย่างนี้ โชว์ชีวิต แล้วดูดิครับ ดูเขาวิ่งกันไป โอ้โห ตามไม่ทัน เรียกว่าโดนทิ้งลังท้ายตลอดเวลา อะไรเพื่อน เพื่อนกำลังคิดอะไรอยู่ นายกำลังคิดอะไรอยู่ B1 ตรงนั้นทหารเพียบเลยนะครับ อย่าบอกนะว่า พวกเองจะลงไป มันลงจริงด้วยเราก็คงต้องลงตามมาสินะ โอ้แต่มันก็มีของให้เก็บเยอะจริงฮะโอ้ยนั่นวิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้ว ยังไงโอ้วิ่งผ่านหน้าด้วย โอ้วิ่งตัดหน้าอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหจิตใจไม่ช่วยนะนายที่นายวิ่งไม่ทิ้งเราเลยอะไปแล้วครับ ไอตัวนั้นมันหนีไปแล้วนะเพื่อน นายจะเอายังไงอะเอานายบวกเลยเหรอถึงเวลาของฮีโร่แล้วสินะ จัดไปเอาตัวไหนก่อนดีวะเดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงก่อนแล้วกันเอาไอ้นี่ก่อนหนึ่งตัวเอาโถล้มไปหนึ่งเอานี่อีกหนึ่งตัวเอาโถเราเป็นเพื่อนที่ดีไงไอตัวนั้นมันวิ่งหายไปไหนแล้วไม่รู้โอเคครับได้เวลาอะไรเนี่ยจวบจ้าบได้งั้นเหรอ จัดไป จวบจ้าบไปหนึ่งที โอ้โหเลือดเพิ่มด้วยบอกเลย นี่แหละครับสิ่งที่ จะทำให้เราไม่ตายเราต้องหาคนจวบจ้าบนี่เองนะนี่อะไรเนี่ย Assault Rifle อ๋อมีแล้วนี่ว่า AK กำลังช้อปปิ้งเพลินๆเพื่อนกูวิ่งทิ้งกูอีกแล้ว ตามเพื่อนไปก่อน เฮ้ยเอาว่าเสียงปืน ได้บวกแล้วในที่สุดหลังจากวิ่งมา2 ชั่วโมงเอ้ยแล้วเพื่อนเราทำอะไรอ่ะเพื่อนโอ้โห จะไปผลักประชาชนเล่นอยู่นั่นอ่ะ แล้วอีกตัวมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเพื่อนเราเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้อง เอ้ยโอ้โหมีคนแตกตื่นครับจบจ้าบก่อน อย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่นเดี๋ยวมันรู้ว่าเราอยู่ไหนโอเค ขึ้นไปช่วยเพื่อนขึ้นไปช่วยเพื่อน ไหนเพื่อนยิงกับใครอยู่วะโอ้ฝั่งนู้นเหรอ จัดไปเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วยนายเองขอปีนตึกให้ทันนายก่อนแล้วกัน โอ้โห มันปีนกันไวจริงเว้ย เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว มาอะไรวะนะ เหมือนเป็นค้างคาวนะครับ ถ้าเป็นค้างคาวแล้วก็เอ้ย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 อยู่นี่เอง เพื่อนเรามาช่วยแล้วนายไม่ต้องเป็นห่วง บอกเลยว่า ตี้เราต้องชนะขอวินวอล์กดูก่อนมันอยู่ไหนเฮ้ยอะไรแดงๆ เหมือนค้างคาวมันตรวจจับเราได้ครับผม กระโดดหลบ โอ้โหโอ้โหขอที่ซุ่มก่อนอู้อยู่ตรงนั้นเอง มาได้มาได้มาได้ ยิงไปก่อน15เกาะแตก โหเลือด จะหมดแล้วว่ะมันยิงแม่นกันจังวะฝั่งนู้น เพื่อนเราเลือดเต็มแล้วครับขออันนี้นะสลิงจิ้มก่อน โอ้โหไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลย <laughs> ขึ้นมาหน่อยนึง แต่มันขึ้นเรื่อยๆเอ้ยตรงนั้นมีคนว่ะ มีคนว่ะครับ ต้องตามแล้วแหละจังหวะนี้ต้องตามแล้วแหละ ไอคนนี้แหละครับเราเห็นตัวเราสู้ได้เอาเพื่อนเราอยู่ข้างหน้า เอาลุมนี่ครับ ลุมนี่ครับจังหวะนี้ โอ้โหเพื่อนเรา3 คนวิ่งไล่คนคนเดียว สุดยอด แล้วยิงไม่ตายเลยประเด็นมันอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ก่อแตกไปดิเฮ้ยมันหายตัว ไม่เป็นไรเราปากับดักแปะไว้ก่อนถ้ามันเดินออกมามันเจ็บแน่นอนฮะจังหวะนี้ เรียกได้ว่า ซุ่มรอเลยหายตัวรอเลยฮะออกมาเด้ออกมาเด้ มันไม่อยู่แล้วครับมันกระโดดมาข้างบนแล้วเพื่อนปิงข้างบนครับผม ขอจบจ้ามหน่อยเลือดไม่มีว่ะ ขอจบจ้ามหน่อยแล้วกัน เรียกได้ว่าช้าแต่ชัวร์นะฮะ ทีนี้เราก็ปีนตึกตามเพื่อนขึ้นไป ตอนนี้เราถูกทิ้งอีกแล้วนะครับเพื่อนวิ่งไปดู เพื่อนไปโคตรเร็วเลยเว้ย ตามครับค่อยๆเกาะเสาไปเอ้ยมันอยู่แถวนี้แถวนี้แถวนี้ ตรงไหนวะหลังเสานี่เองยังไงฮะ เกาะแตกไปเกาะแตกไปยิงเข้าหัว187ครับผมบอกเลยว่างานนี้ไม่เจ็บก็ถึงตาย อยู่ไหน หลังเสาวะ ไม่อยู่แล้ววะเอ้ยข้างล่างข้างล่างโอ้โหลงมากระซวกเลยครับงี้ ขอจบจ้าบหน่อยดิยังไม่เคยจบจ้าบ player ด้วยกันเองเลยอะไรวะนะโอ้ยเกาะ เก็บดีครับผม ในสุดอุ้ยโอ้โห sniper สีน้ำเงิน ต้องมาแล้วแวมไพร์ sniper ใส่เกาะก่อน อันนี้ใครร้องอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวกำลังไปช่วยนะเพื่อน ไปปีน โอ้โห sniper นี่ซูมไกลดีฮะจังหวะนี้เอ้ยมีคนเป่าเปี้ยงไปดีล่วงครับผม ดาวเน็ต เรียกว่าชาวเน็ตเลยฮะทีนี้ ยังไงขอจบจ้าบได้ไหมขอจบจ้าบอ๋อมันมีตัวนี่ว่า ระยะมันใกล้ไปวะ <laughs> ซูมยิงลำบากไม่เป็นไรเพื่อนซูมให้แล้วเฮ้ยนี่อะไรแดงๆ เอ้ยนี่มัน เขตไอ้นี่ว่าเขตแดน ปืนอันนั้นดีกว่าว่ะขอเก็บก่อน ไปครับกลับ เพื่อนจะไปไหนต่อเนี่ย เอาไงดีเพื่อน โอ้ยโดนยิงอยู่ข้างบน ไหนโผล่มาเด้โอ้ยเชี่ยข้างๆ โอ้ดาวเน็ตเลยเรียบร้อย เรียกว่าเน็ตแพงก็เลยต้องดาวเน็ตอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยไปข้างหน้าโอ้โดดลงตึกเลยแล้วกัน ช่วยด้วยเพื่อนมึงวิ่งทิ้งกูแล้วเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนโอ้เฮ้ยกูเพื่อนมึงนะ กลับมาช่วยกูก่อนโอ้ย โอ้ย โอ้เฮือ โอ้โหมันเห็นกูอยู่ทีมเดียวกันจริงปะเนี่ย โอ้ยเพื่อนกูอยู่นี่ คานกันหมด4 คน 3 คนนี่หว่า เกมแห่งมิตรภาพ